สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะเรียนกันเกี่ยวกับ การได้มาของสมการเชิงอนุพันธ์อีกลักษณะหนึ่งนะการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มนาฬิกา หรือผลเฉลยบางครั้งอาจจะเรียกว่าสมการการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เส้นเชือกยาว L ปลายด้านบนยึดติดกับเพดานที่จุด O ปลายด้านล่างแขวนลูกตุ้มนาฬิกานะ เริ่มต้นวัตถุอยู่ที่จุด P ผลักลูกตุ้มนาฬิกาออกจากจุด P ไปที่ Q ให้มุม POQ เท่ากับเซตา แล้วก็มุมเซตาขนาดเล็กๆนะ0ถึง5องศานะตำราบางเล่มอาจจะให้0ถึง10องศาก็ไม่เป็นไรนะ เมื่อเวลา t ใดๆนะ st คือระยะที่เคลื่อนที่ได้ก็ความยาวส่วนโค้ง PQ นะความยาวส่วนโค้ง PQ นะเป็นส่วนของวงกลมรัศมี L แขนของมุมทำมุมเซตาข้อตกลงกันนิดนึงความยาววัดทางด้านนี้เป็นบวกนะแต่ถ้ามาทางด้านนี้ความยาวก็เป็นลบถ้าวัตถุอยู่ตำแหน่งนี้ความยาวเป็น0ความยาวส่วนโค้ง PQ ยาวเท่ากับเท่าไหร่ใช้หลักบัญญัติยางนะ เส้นรอบวงกลมยาวเท่ากับ2 พาย L เนี่ยพอหารด้วย2พายคูณด้วยเซตาตัวนี้ก็เป็นความยาวส่วนโค้ง PQ ก็คือ ST นะตกลง ST ก็คือ ความยาวเชือกคูณด้วยมุม การเคลื่อนที่ของวัตถุนะเราจะพิจารณาการเคลื่อนที่เฉพาะซ้ายขวา ไม่มีการเคลื่อนที่แนวดิ่งนะบนล่างนี้ไม่เอา มันก็จะมีแรงที่กระทำกับวัตถุแรงตึงในเส้นเชือกนะ แรงลงมาเนื่องจากน้ำหนัก แรงทิศทางของเส้นสัมผัสนะ เพราะแรง2อันนี้เนี่ยนะจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ F นะ เท่ากับ ลบ mg sin เซตานะ อันนี้มุมเซตามุมเดียวกัน นะ อันนี้คือ mg นะ ด้านประชิดก็ mg cos นะ ด้านตรงข้ามก็ mg sin ก็คือตัวนี้นะ F เท่ากับลบ mg sin เซตา F เท่ากับ ma มุมขนาดเล็กนะประมาณ sin เซตาด้วยเซตา a คือความเร่งก็อนุพันธ์อันดับที่2 st เราคิดไปแล้ว st คือ L คูณเซตา L เป็นค่าคงตัวดึงออกมาข้างนอกได้ L ไม่เท่ากับ 0 หารตลอด นะก็จะได้สมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่ 2 สมการเชิงอนุพันธ์นะอันดับที่ 2 ตัวนี้นะมีผลเฉลยเป็นนะ สูตรนี้นะตอนนี้ขอเขียนมาก่อนการหาผลเฉลยนะไปดูใน playlist สมการเชิงอนุพันธ์นะ การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ตำราบางเล่มนิยมจัดสมการนี้ให้ออกมาในเทอมของไซน์ ตำราบางเล่มนิยมจัดสมการนี้ในเทอมของ cos นะ เอกลักษณ์ตรีโกณไม่ยากนักก็มาดูคำอธิบายกัน คูณบนล่างด้วย square root k 1กำลัง2บวก k 2กำลัง2ตัวนี้มองเป็น cos phi ตัวนี้มองเป็น sin phi แทนก็ sin ส่วน cos ตัวนี้ก็มองเป็นค่าคงตัว a เพราะฉะนั้นเซตา t จัดรูปแล้วเป็น a sin square root g ส่วน l คูณ t บวกมุมฟี ตำราบางเล่มก็เปลี่ยนเป็น sin ตำราบางเล่มนะเปลี่ยนสมการเป็น cos เรามาดูกันว่าทำยังไง แทนค่าเบต้าเท่ากับฟีลบพายส่วน2แทนค่าตัวนี้นะ ฟีลบพายส่วน2ก็เขียนเป็นลบพายส่วน2ลบทิ้งด้วยมุมนี้ cos ของมุมลบได้เท่าเดิมได้มุมเดิมก่อนนะ cos นะพายส่วน2ลบทิ้งนิดหนึ่งก็เป็นไซน์ของมุมตัวนี้ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณนะ เพราะฉะนั้นนะเซตา t นะอาจจะเขียนเป็น a cos square root g ส่วน lt บวกเบต้าก็ได้นะเพราะฉะนั้นการเขียนรูปแบบสมการนะเขียนได้2แบบแล้วแต่ตำรา สรุปสมการเชิงอนุพันธ์นะของการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มนาฬิกานะมีผลเฉลยเป็นนะ อาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะแต่ตำราส่วนใหญ่นิยมรวมเทอมส่วนจะเป็นไซน์หรือ cos นะก็แล้วแต่ตำราข้างหน้านี้นะ amplitude นะอันนี้ก็เขียนไว้บางครั้ง a อาจจะติดลบนะแล้วแต่การจัดรูปพีชคณิตคาบนะ2พายหารด้วยตัวนี้ ความถี่นะ แล้วก็มุมที่จัดรูปตัวนี้นะมาจากการจัดรูปเนี่ย นะมุมทิ้งช่วง phase angle นะ เพราะฉะนั้นสมการนี้ก็มีชื่อเสียงเรียกว่านะสมการของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic นะ ตัวอย่างเนี่ย G 32 L 2เนี่ย หาผลเฉลยละเนี่ย พอมีเงื่อนไขเริ่มต้น นะ ค่าคงตัว C1 C2 ก็หายไปเนี่ย สมการครั้งแรกได้ตัวนี้เนี่ย จากผลเฉลยตัวนี้ เอารูท2คูณบนล่าง เพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็เลยกลายเป็น sin 4t บวกพายส่วน4นะ รูท2ส่วน16ก็เป็น amplitude เลข4ตัวนี้ก็เป็นตัวบอกคาบและความถี่ พายส่วน4ก็เป็นมุมทิ้งช่วง phase angle เพราะการเคลื่อนที่ตอนนี้ก็เป็น simple harmonic นะ มี amplitude เป็น root 2ส่วน16คาบคือพายส่วน2แล้วก็ความถี่2ส่วนพาย ในคลิปนี้ก็จะเห็น การได้มาของสมการเชิงอนุพันธ์ จากการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มนาฬิกา ส่วนการหาผลเฉลยโดยละเอียดก็ติดตาม playlist สมการเชิงอนุพันธ์ต่อไป สวัสดีครับ